สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเสน่ห์อิสานคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดขมค่ะพี่น้องพิกัดกับบ้านท่าม่วงเนาะค่ะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันค่ะมื้อนี้เฮาสิได้สิมานส่ำใดเนาะ มื้อนี้เราก็มาพ้อกันในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะพี่น้องไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันค่ะสิได้สิมานเห็ดสิมีบ่เนาะค่ะพี่น้อง ไปจ้า มื่นเนาะ
แม่น
เปียกฝน โอ้ งามเนาะ
แบบงามเลย
จ้ะ นี่เด้ เหลือมมองๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ฝน เพิ่งตกโอ้บ่แม่น
ฝนตกใส่
ฝนตกเช้าใหม่ๆ เกือบเฒ่าพี่น้องอันนี้ อันนั้นเฒ่าแล้วมั้ง
ใบเบิ่ง
ก็มีเสียงคนหลายอยู่เนาะ
นะครับ
เฮ็ดแต่ว่าก็เห็นห่างๆเนาะ
เห็ดห่าง
จ้ะสองดอกอาจสิถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าน้ำฝนหลายเนาะ
แม่น
เข้ากล้องแล้วก็ ดังบ่ม่วน ดอกกำลังงามเลยเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
อุ้ยถ้าแม่นฝนตกเปียก แดดอีกจักมือสองมือเนาะ
ครับ
สิออกหลายอยู่อุ้ยงาม มาทางผีน้ำเด้อ
ครับ
หนึ่งดอกสีม่วงดีอันนี้ ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
ครับ
มันหรือว่าฝนพึ่งตกใส่กับบ่จักเด้อนี่งามๆอยู่อันนี้ แข็งงามจ้ะอีกดอกหนึ่งงามๆอยู่จ้ะขาต่ำพี่น้อง
ขาสั่นแห้ง
ขาสั่น ดอกแข็งม่วงดีนะ
ครับ
ดอกหน่อยอะจี้หน่อยเนาะ
แม่นจีหน่อย
อีกมือสองมือสามมือพี่น้องคาดว่าน่าจะออกขันเพิ่นแดดเนาะ
ครับ
มาพี่ดอกนี้เนาะอุ้ยทำไมจังสีเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยสีสัน นี่คือขา อุ้ย ขางาม ขางามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเข้าพรรษาเนาะ
แม่นครับ
บางบ้านเพิ่นก็แห่เทียน อุ้ย สาม
แบบงาม
จีน้อยเพิ่นก็มีหลายอยู่นะ
แม่น แม่น
ขาสั่นๆ พี่น้อง
ขาสั่นอ้วน
<laughs> อ้วนตุกปุกอยู่เนาะ ฝนรินมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จะฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิ ถ้าฝนแฮงก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
แม่น
ก็สิหยุดไว้ก่อนเพราะว่าย้านฝนตกใส่ห้ำใส่โทรศัพท์เนาะ ขางามคักพี่น้อง
ครับ
กำลังงามอยู่
ครับ
เป็นดอกหนึ่งอะ ดอกงามจ้ะ
ครับ
ดอกงามอยู่อันนี้ อู้ดอกนี้งามอยู่เด้อพี่น้องโอ้ยฝนตกแห้งแล้วเด้อจ้ะ
ฝนเริ่มตกแล้ว
แม่น จ้ะพี่น้องสรุปผลเนาะค่ะมื้อนี้ เห็ดออกห่างถึงห่างมากค่ะพี่น้อง เห็ดเพิ่น ยังพันได้ออกเนาะซ้ำนี่ถือว่าพันได้ออกเพราะว่าห่างแห้งค่ะพี่น้องห่างถึงห่างแห้งค่ะพี่น้องนี่น่าจะรอฝนสุดนี่เนาะอีกจัก3-4มื้อเพิ่นน่าจะออกใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็ต้องรอลุ้นค่ะพี่น้องว่าอีก3-4มื้อนี่สิออกใหม่บ่เนาะค่ะแต่ว่าฝนตอนนี้ก็ตกอยู่เนาะค่ะพี่น้องฝนรินปล่อยๆทั้งคืนเลยค่ะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะ ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องถือว่าได้บ่หลายเนาะมาสำรวจป่า บ้านท่าม่วงเนาะค่ะ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กะไปเพิ่นก็บ่มีคนใดคนเนาะมื้อนี้
แม่น
สำหรับเฮ็ดมื้อนี้